เอาอานนท์อานนท์ได้โต้ได้โต้มาเลยคนจะตีจะตีด้านขึ้นไม่ผ่านบอลไปทางสิบเอ็ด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 พิวพิวแล้วปล่อยให้หมายเลขห้าเลขห้าของน้องแมนยูโดยกำลังก็ตั้งที่หมายเลขหกหมายเลขหกตะวัดเข้าซ้ายซ้ายสิบเอ็ดสิบเอ็ดไปต่อให้กับหมายเลขสาม สามสามดีดติดให้กับหมายเลขสิบเอ็ดสิบเอ็ดจิ้มต่อด้านขวาให้กับหมายเลขห้า ห้าห้ามาที่หมายเลขสามสามสามหมุนคืนหลัง สิบเอ็ดสิบเอ็ดแต่ต่อมาด้านซ้ายก็สามสามสิบเอ็ดสั้นแล้วก็เรียบร้อยโอ้โห
โอ้
ศูนย์กับเจ็ดของฟุตซอลครับเสาสองครับ แทบอินกันไปง่ายๆครับเอาเลยครับขึ้นมาอีกครั้งครับน้องแมนยูครับโอ้โห หลังจากโดนตีเสมอครับ เอามาดูครับอานนท์เอจะตามตีเสมอเป็นครั้งที่สองได้หรือไม่ครับหมายเลขหกเอาโดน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 ยี่สิบเอ็ดกระชากจอมโอ้ยไม่เข้าก่อน สามของอานนท์ยังเอา
เก็บเก็บ
เอาไม่ดีไม่ดีจะโดนโดไม่โดนนะจง ครับถือมาได้ที่สามสามมาที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดคนนี้คนนี้จิ้มด้วยซ้าย มันโดนไม่ดีครับ ตั้งเตะจากประตูครับ น้องแมนยู
เฮ้ย
เอาใจไม่ดีโอ้โหโดนแม่ยังดีครับสิบสองครับยิงลูกนี้ ไปตรงตัวครับเอา
เออ
น้องแมนยูกระชากมาโดนโตโดนโต แล้ว อานนท์คืนหลังมาที่หมายเลขสามกับตันทีม กับตันทีม หลอกหลอกแล้วก็ทะแยงไปทางด้านซ้ายเอาจับบอล